กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยคลิปในวันนี้ผมก็จะเป็นคลิปสั้นๆที่จะตอบหนึ่งในคำถามที่หลายคนถามกันมาเยอะมากๆในช่วงนี้เลยผมเกี่ยวกับไทม์ไลน์การอัปเดตของอีเวนต์ต่างๆภายในซีซั่น7 แล้วก็ซีซั่นที่ 8 โดยเฉพาะอีเวนต์พวก ling cage และก็ girl front line ว่าในแต่ละกิจกรรมอีเวนต์เนี่ยที่เป็นการ collab กลับมาเนี่ยจะกลับมาตอนช่วงไหนกันบ้างครับผม มาเริ่มกันจากภายในซีซั่นที่ 7 กันก่อนเลยผมภายในซีซั่นที่ 7 นี้ผมจะเป็นการ return ของ Collab Event ling cage ทั้ง part 1 และก็ part 2 โดยถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆผมตอนนี้เนี่ยหน้าต่างของตัวกิจกรรมอีเวนท์ที่เป็น ling cage ผมก็ปรากฏออกมาให้เพื่อนๆสามารถเริ่มทำกันได้แล้วผมอันนี้ก็คือตัวส่วนเสริม ก็จะมี skin ปืนที่จะแจกให้ถึง 3 กระบอกผมถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีก็จะได้ skin ของตัว M4 LMG แต่ถ้าเกิดว่าอัปเกรดเป็นพรีเมียมครับผมก็จะเพิ่มอีก 2 กระบอกก็จะเป็นตัว DL Q33 กับตัว CR56 A Max แล้วก็จะมีพวกของรางวัลที่เป็นตัวที่ระลึกครับผม ถ้าเกิดว่าใครที่เก็บครั้งที่แล้วไม่ทันก็สามารถมาเก็บได้ในครั้งนี้นะ 330 CP ผมแต่ว่าของรางวัลที่ได้เนี่ยบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่า skin epic เนี่ยได้เพียบเลยนะแล้วก็ของรางวัลอื่นๆที่โคตรคุ้ม โดยในส่วนของหน้าตาและก็โมเดลของ skin ทั้ง 3 กระบอกครับผมก็สามารถดูได้ตามนี้เลยนะ แล้วก็สำหรับอีเวนต์ในส่วนที่เหลือผม ก็จะเป็นตัว
You are but one of many to fall by my hand.
Lucky Draw ก็จะมีทั้ง part 1 แล้วก็ part 2 part แรกเนี่ยก็คือนางเอกของเราผม แล้วก็ part ที่2เนี่ยก็จะมี skin ดาบ Legend นะผมนี่ที่เป็นดาบคู่แบบสวยๆ อันนี้ก็น่าจะมาประมาณช่วงวันอังคารหรือว่าวันพุธเว้นอาทิตย์กันนะผมพออันนึงมาปุ๊บ part 2เนี่ยก็จะมาในช่วงสัปดาห์ถัดไปนะ แต่ในส่วนของรายละเอียดของวันนะผมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในภายหลังนะ แล้วก็อีเวนต์ถัดมาผมกับ collab ของ Girl front line ผมที่เป็น part 1 part 2 อันนี้เนี่ยก็มีหลายข่าวผมค่อนข้างที่จะหลุดมาแล้วว่าโอเค ในการอัปเดตครั้งหน้าผมของอีเวนต์ Girl front line เนี่ยอาจจะมีการเพิ่ม skin ปืนใหม่มาเป็น part ที่ 3 โดยรวมถึงตัวละครตัวใหม่แต่อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะ โดยสำหรับการอัปเดตของตัวอีเวนต์เนี่ยตัวเกมได้แอบซ่อนวันอัปเดตไว้เป็นที่เรียบร้อยเลยผมถ้าเกิดว่าใครที่ดูในส่วนของตัวกิจกรรมก่อนหน้านี้ กับอีเวนต์นะผมช่วงเวลาแห่งสายฝน สังเกตว่ามันจะมี stage 1กับ stage ที่2ใช่ไหม stage ที่1เนี่ยก็คือในช่วงซีซั่น7แล้วก็ stage ที่ 2 จะเริ่มในช่วงซีซั่นที่ 8 ผมก็จะมีชื่อ stage ว่า Rain School Festival โดยเมื่อเราผมตัดภาพออกมาดูดีๆ ผมสังเกตได้ว่า Rain School Festival เนี่ยมันก็คืออีเวนท์ที่เป็นตัว Girl Frontline นั่นเองผมก็จะเป็นตัวละครปริศนาลึกลับ ซึ่งอันนี้พี่ลิงก็เอาภาพประกอบลงซึ่งถ้าเทียบกันแล้วก็คือตรง 100% เลยว่า Girl Frontline เนี่ยจะเริ่มอีเวนต์ผมตอนช่วงซีซั่นที่ 8 ประมาณ 1 สัปดาห์แรกเป็นต้นไปนะ และก็เข้ามานี้ผมสำหรับการ spoil อัปเดตตาราง trailer ของการมาอีเวนต์ collab ก็เพื่อนๆผมเล็งอีเวนต์ collab ตัวไหนไว้ ก็ตุน CP รอเอาไว้ได้เลยผมใครที่พลาดไปในครั้งก่อนๆรอบนี้ก็อย่าลืมเก็บกันด้วยนั่นเองและก่อนจากกันไปผมเพื่อนๆคิดไงบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตเข้ามาในคราวนี้ผมของ collab เก่าก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และส่วนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้าชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ